คนจ๋าก่อนสิไปเก็บเห็ดพี่แบมสิพามาเก็บบักแอปเปิลน้อย กินกับพริกเกลือเนาะจ้ะเนาะ แอปเปิลป่าจ้ะ ขอในเด้อสองสามหน่วย แอปเปิลจอจ้ะ หน่วยยังหน่อยอยู่ ดกดกเนาะจ้ะ เบิ่งดู ต้นบักแอปเปิลจ้ะ เดี๋ยวสิพาไปเก็บเห็ด สิมีเห็ดให้เก็บบ่ แอปเปิลจ้า สวัสดีจ้า วันนี้พี่แบมก็จะพามาเบิ่งเห็ดด้วยจ้ะ มาเจอแล้ว มันเป็นเห็ด มันเป็นเห็ดผึ่งขาลายมันขมจ้ะ ถ้าบ้านเฮาก็เห็ดผึ่งผึ่งขมพี่แบมบ่กินจ้ะมันขม เบิ่งสิ ให้เบิ่ง มาผู้เดียวคือเก่าจ้ะ เนี่ยดอกบักใหญ่ ผู้ลางคนเขาก็กินเด้อจ้ะ โอ้ยดอกบักใหญ่เบิ่งดู พี่แบมบ่เอาเด้อจ้ะ พุ่น มาซ่อมเบิ่งเห็นเขาลง แต่ว่าบางหมองมันกับบานแล้วเนาะ ตรงนี้ยังทันบานอยู่ ตรงนี้ยังไม่เกิดไม่เอานะจ้ามันขมจ้า พี่พี่พี่น้อง อุ้ยดอกนี้น่ารักจัง พี่แบบไม่เอานะคะ เพราะว่าเห็ดผึ่งขาลายมันขมจ้ะ สรุปแล้วเห็ดป่านี่ยังทันได้เกิดเด้อจ้ะ ขอตัวไปเฮ็ดงานก่อนเด้อขอตัวไปเฮ็ดงานก่อนเด้อจ้า ทุกคนจ๋า ก็เดินมาไกลอยู่เนาะ พูนทะยางเขาป่าเห็ด ถามแฟนว่าบ่เป็นตาย้านแล้วว่าอยู่เดนมาร์กบ่มีข่าวว่าเขา ฆ่ากันในป่าเห็ดดอกหมาก็บ่กัดดอกแล้วว่า บ่ต้องย้านดอก แต่ก็เสียวอยู่เนาะมาผู้เดียว ไปพี่แบมสิพาเมื่อแล้ว กลับแล้วมาเบิ่งให้ฮู้ให้เห็นว่าป่านี่มันออกไป มันบ่ทันออกเด้อจ้า สรุปแล้วเห็ดก็บ่ทันออกดอกจ้า ไปขอตัวก่อนนะคะลาทุกคนไปก่อนค่ะ